สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ และขอต้อนรับเข้าสู่เกม Brotato เกมมันฝรั่งนี่ไม่ใช่มันฝรั่งธรรมดานะครับ เพราะมันเป็นมันฝรั่งกลายพันธุ์สามารถหยิบอาวุธมาต่อสู้กับศัตรูของมันได้ ถามว่าเราสู้กับอะไรข้างหลังนะครับ มันทำหน้าตาแอ๊บแบ๊วหลอกลวงเราอยู่นะครับ มันเนี่ยใสซื่อบริสุทธิ์นะครับ แต่จริงไม่ใช่นะ ไม่รอช้าครับ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่ามาเออพอดีผมเพิ่งเล่นเกมนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ตัวละครผมก็เลยปลดล็อกมาแค่ ห้า ตัวเท่านั้นนะฮะ ตัวอื่นเนี่ยต้องทำ quest ก่อนเพื่อปลดล็อกนะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นผมหาตัวถูกใจก่อน เอาเป็นสีเหลืองนี่ก็ได้ เพราะว่ามันเป็นเหมือน ranger ระยะไกลเนี่ยจะเก่งมากนะครับ แต่ถ้าว่าเอ่อเลือดมันจะน้อยหน่อย เพราะว่าเลือดมันโดนลบไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แสดงว่าเก่งไกลใกล้กากกันเอง ผมเลือกมา โอเค นี่คือปืนเริ่มต้นนะครับ เราปืนอะไรไปใส่ดี มี เอส เอ็ม จี มี Revolver Revolver นี่เหมือนเป็นลูกโม่ละมั้งครับ แล้วก็จะเป็นเลเซอร์ shader แล้วก็หน้าไม้ เราเอาเป็น เอ่อ เลเซอร์ดีกว่า ลุย มาถึงนี่ก็สาดกระสุนใส่กันแล้วนะครับ ศัตรูเป็นเหมือนศัตรูพืชไหมที่มันหมายจะเอาชีวิตเราอะนะครับ เราเหมือนน่าจะมาปลูกหน่อออกผล แต่เนื่องจากมีภัยคุกคามไง เราเลยออกหน่อไม่ได้ เราเลยกลายร่างนะครับ วิวัฒนาการ Evolution ถือปืนได้นั่นเอง เวฟแรกผ่านนะครับ แล้วนี่ก็จะมีการเลือกของนะว่าเราจะเสริมแกร่งอะไร เอาเป็นเพิ่มระยะบวก สิบห้า แล้วกันครับ แล้วก็อันนี้เป็นอาวุธนะ เราจะเอาอะไรดี ดาวกระจายก็มีด้วย แล้วก็เป็นปืนพก ผมขอเป็นปืนพกดีกว่า ไปต่อเลยครับ มีปืนสามกระบอกแล้ว <laughs> โคตรเจ๋ง <laughs> ถึงไงสามบอกวะเนี่ย เรามีสามมือใช่ไหม <laughs> โอเค ต้องคอยเก็บไอ้เขียวๆด้วยป่ะ เพราะว่าเขียวๆเนี่ยเหมือนจะเป็นตัว up level ของเราอะนะครับ โย่เจ้าเฮ้ยได้หัวใจว่ะ หัวใจเมื่อกี้คืออะไรไม่ทราบนะครับ เหมือนเป็นหัวใจสี่ห้องนี้เหรอ อือฮึอ๋อ นั่นแหละครับ ต่อไป speed บวกสาม Attack บวกห้า เอาเป็นเพิ่ม damage ดีกว่านะครับ จะได้แรงๆ แล้วก็อันนี้มีการ spawn ป้อมด้วย ลอง spawn ป้อมไหมสักหน่อยละกันนะครับ ไม่เคยเจอมาก่อน แล้วก็ไป ใน spawn ป้อม อ๋อ นี่ไงป้อมปราการมาแล้ว ยิงป่ะ ยิงป่ะ ไม่เห็นยิงเลย แล้วมันคืออะไรวะเนี่ย อ๋อ ยิงแล้ว แต่ยิงโคตรช้า <laughs> ไม่ค่อยโอเค ลบได้ไหมเนี่ย อือฮึ แต่ก็เป็นตัวช่วยอย่างหนึ่งนะ ต่อมีตังค์แปดสิบกว่าบาทแล้วนะครับ พาเข้าที่แคบก่อน ที่ที่ป้อมเกิด มีต้นไม้ด้วย นอออน มีกล่อง ฮึบ สองกล่องเลย โอ้ คือเราไม่ต้องกดยิงอ่ะ เกมมันยิงให้เองเลยครับ แค่เดินเฉยๆ เราเจอดินสอ ดินสอเพิ่ม skill Engineering ลดความเร็วโจมตี ลดคีบวกหนึ่ง โอ้ไม่ดีกว่านะครับ รีไซเคิลไป แล้วก็อันนี้ต่อมาเนี่ย เราจะเอาเป็น skill Harvest ละกันนะครับ เก็บเกี่ยวบวกห้า ปืนพกต่อดีกว่า ไปครับ ปืนพกนี่สามกระบอกแล้วอ่ะ มันไม่ค่อยมีปืนอื่นให้เลือกอ่ะ แต่เหมือนมันจะมีให้กดปุ่ม reload อยู่ปะมันมีคำว่า reload อยู่นะครับใช้แต้มในการกดด้วย แต่แค่นี้ก็โอเคแล้วล่ะครับ โอ้โห ปืนเลเซอร์เหมือนยิงกระเด็นด้วยปะเนี่ยลักษณะเหมือนใช่เลยครับ อืม นั่นแหละ damage จากป้อมทำได้แค่สิบเหรอเนี่ยโอ้เบาจัง ศัตรูเริ่มแข็งแกร่งแล้วนะครับเนี่ยบางตัวนี่เอา one shot ไม่ค่อยตายด้วย ฮึบ เฮ้เริ่มหนาตาต้นไม้เจอหน่ออ่อน แล้วก็ผ่าน wave ที่สี่ไปครับ เอาเป็นต่อไปเป็น damage ไกลบวกสอง แล้วก็อันนี้ลอง reload สิ reload เจอปืนพกสองนะครับแล้วก็จัดไปหนึ่งไป แล้วก็ต่อมานี่ระยะไกลบวกยี่สิบไม่ดีกว่านะครับท่านี้ก็ไกลพอแล้วเลเซอร์ว่ะลูกสองด้วย double barrel ห้าสิบแปดเหรอเอาดิครับแล้วก็ไปต่อเลยฮะตังเริ่มเหลือน้อยแล้วโอ้โหปืนรอบตัว ฮึบ อืม <laughs> ยิงได้แบบรัวขึ้นเยอะเอาจริงปะ มันพรุบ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 เลยอะโน่ <laughs> แบบนี้ทั้งวันยังได้ใช่ไหมคำพูดของกัปตันอเมริกา ตอนที่เป็นเวอร์ชันผอมๆอยู่นะ อืม ว้าว ดูซิว่าเราจะไปได้ไกลแค่ไหนนะครับสถานการณ์อย่างนี้ อ้า ฮ่าฮ่า จะหมด wave แล้วนะครับอีกแป๊บเดียวเก็บของเก็บของเก็บตังค์เก็บตังค์ แล้ว wave ก็หมดแล้วจื๊บฟึบโอเค easy อันนี้เพิ่ม damage ไกลบวกหนึ่งแต่ลดความไกลลงที่ห้ารีไซเคิลดีกว่านะครับไม่เอาต่อไปเราจะเอาเป็นตีไวขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับแล้วก็อันนี้ damage ธาตุบวกหนึ่ง damage ไกลบวกหนึ่ง damage ไกลดีกว่าโอ้โหมี rocket ด้วยนะครับคุณผู้ชมผมขอเอา rocket มาใช้แต่เหมือนต้องเปลี่ยนป่ะ เอ่อทิ้งปืนพกไปหนึ่งแล้วกันนะครับรีไซเคิลไปแล้วก็เอา rocket มา <laughs> เน้นของใหญ่ไว้ก่อนดีกว่าแล้วก็ go ค่อยๆเปลี่ยนนะครับโอ้ย อะไรมันดังโครมน่ะว้าวเออ เหมือนยิ่งมาเป็นหมู่เนี่ยเราก็ยิ่งได้ ไวขึ้นอ่ะในการฆ่าใช่ปะเพราะมีบาซูก้าบาซูก้าเป็น damage แบบ เอ โอ อี ด้วยนะครับบุ้มทีนี่หายเป็นกลุ่มเลย มันต้องมีเยอะแล้วมั้งแบบนี้ <laughs> ยี่สิบกว่าวินะครับจะหมด wave แล้วอ่ะ ไวอยู่ไวอยู่ โอเค wave ที่หกอืมอืมมันเริ่มสวมเกราะแล้วว่ะไอหอยทาก ใช่ไหมมันเป็นหอยทากแล้วว่ะคุณผู้ชม เฮ้ย โอ้โห มีอัปเกรดป้อมปราการไหมเนี่ย จึ๊บโอ้เยอะเยอะเยอะนี่เยอะจริง เรียบร้อยนึกว่าจะไม่ผ่านซะแล้วต่อไปคือ damage บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ ดีกว่าแล้วก็อันนี้นี่โอ้โหมี Attack Speed บวก สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ เอช พี Regen เอช พี ที่เราไม่ได้อยู่โดนตบบ่อยเนี่ยเราก็ไม่ต้องเอาก็ได้ป่ะแต่เป็นสีม่วงนี่สนใจมากเลยนะครับงั้นไม่แน่ใจว่ะคิดไม่ออกครับ reload ดีกว่านะ เอ่อ ต่อไปเพิ่มเกราะเพิ่ม speed ลดคีอันเนี้ยน่าเก็บไว้เป็นเหมือนมิโดเหรียญตายอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็ reload ต่อมีเงินพอในการ reload นะครับ Medical Gun Medical Gun นี่น่าสนใจผมเก็บไว้ดีกว่ารีไซเคิลปืนพกไปหนึ่งกระบอก แล้วก็ใส่ Medical Gun มา reload อีกซิเอ้ยเงินเหลือสิบห้า reload ไม่ไหวแล้วนะครับ ต้องไปเลย Medical Gun เป็นยังไง คือชื่อมันแบบว่าปืนรักษาอะไรเงี้ย แต่จริงๆไม่น่าจะใช่นะปืนทำลายล้างมากกว่าหรือเปล่า ฮึบจ้า โอเค โอ้โหเยอะมาก เดี๋ยวต้องหาโอกาสในการเปลี่ยนปืนพกแล้วนะครับ พวก pistol gun ธรรมดานี่เริ่มจะไร้ประโยชน์แล้วมั้งเนี่ย จากสถานการณ์อย่างนี้ ตอนนี้บาซูก้าคือ เอ็ม วี พี เว้ย เจ็ด wave โอ้ เป็นกลุ่มเป็นก้อนเลย เฮ้ย เราขอหาป้อมก่อนดีกว่า ช่วยด้วยป้อม อืม ป้อม นายยิงสิ อย่าไปนั่งหลับสิเว้ยป้อมเร็ว โอ้โห ต้นไม้ กล่องเก็บไม่ได้ด้วยเวน อึบ ลาก่อนโอ้ รอบนี้หนักจริงครับ ได้กระเป๋ามา กระเป๋านี่ material เพิ่ม สิบห้าเหรอ น่าสนใจนะครับ เรา take ไว้ก่อนดีกว่า แล้วก็เหรียญเจอเหรียญด้วย เรามีแล้วนี่ เราก็รีไซเคิลไป ต่อไป Attack Speed ผมว่าสำคัญว่ะ เน้นตีไว้ไว้ก่อนดีกว่านะครับ แล้วก็ reload สิ reload เจอ spreader เหรอ ทิ้งเลยครับ เราทิ้งของนี้ออกไป แล้วก็ใส่ spreader มา เจอของม่วงไง แล้วก็ go มา spreader โอ้ย โอ้ มันตัวใหญ่ขึ้น The Hulk The Hulk เข้าป้อมก่อน โอเค เราก็แข็งแกร่งตามตัว โอ้ย มันพุ่งได้ด้วยว่ะ เฮ้ย ร้ายกาจมาก เจอต้นไม้ ต้นไม้ ต้นไม้ อือฮึ เอาไงป้อมดิวเนี่ย อัปเกรดป้อมได้ไหม อือ อย่าได้พุ่งมาเชียว ยิงเสียหายหมดอ่ะ อึ๊บ อืมโอ้ โอเค เฮ้ย ไม่ยาก ไม่ยาก ง่ายอยู่ เมื่อกี้ยากกว่า อันนี้พอเรามีปืนดีเนี่ย ทุกอย่างมันก็ง่ายขึ้นแหละครับ สิบสี่วิก่อนสงครามมาจบลง อย่าวิ่งมา อือ ไอ้พวกนี้แม่งกลายพันธุ์ โอ้ no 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 <laughs> ระแวงตัวใหญ่มากครับ มันจะพุ่งอย่างเดียวเลย ใจคอไม่เอา โอเค สามร้อยครับ โอ้ ได้เกาะบวกสามด้วย น่าสนใจมาก แต่เน้นเป็น attack speed ต่อดีกว่านะครับ ยิ่งไวยิ่งรอดนะ แล้วก็อันนี้เพิ่มระยะ สี่สิบห้า กับ ยิงแล้วแบบได้เลือดด้วยนะครับ บวก สามเปอร์เซ็นต์ เอาเป็นระยะดีกว่านะครับ แล้วก็อันนี้ ยังไงเบื้องต้นลอง reload ก่อนดีกว่า อันนี้ reload โอ้ มี scope ครับ scope เนี่ยทำให้เรานั้นเพิ่มระยะบวก ยี่สิบห้า แล้วก็ damage ยิงไกลบวกสอง เราซื้อเอาไว้ โอเค reload reload เจอ rocket แล้วนะครับ เอาเป็นว่าทิ้งปืน laser gun ออก แล้วก็ซื้อ rocket มาใช้ ดีกว่าเยอะเลยครับ ไปต่อ <laughs> นี่มันคลังอาวุธเคลื่อนที่นี่หว่าเนี่ย ว้าว <laughs> ให้มันได้อย่างงี้สิ <laughs> โอเค โอ้โห ยิงอย่างเร็วครับ attack speed นี่มันช่วยได้เยอะจริงๆอ่ะเคลียร์อย่างไว โอ้โห ไอตัวพุ่งไอตัวพุ่งไอตัวพุ่ง <laughs> เวลสิบเอ็ดแล้วนะครับตอนนี้ อ่ะ อือหือ ยิงหน่อยป้อมอย่าหลับป้อมอย่าหลับเร็วเข้าอือ ต้นไม้ ต้นไม้นี่มันจะมีเหมือนไอ้หน่ออ่อนแคคตัสกระบองเพชรป่ะมันโบกอะไรใครรู้บ้างครับอันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะเนี่ย อือหือ คือห้ามอยู่เฉยเลยอยู่เฉยคือตายแน่นอนโอกาสโดนพุ่งใส่มีเยอะมากครับ กอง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  ได้กล่องเว้ย เออ โอ้ มือพันเลยครับเริ่มปวดนิ้วอันนี้จะได้มาเป็นเพิ่มเลือดห้าแล้วก็ตีได้แรงขึ้นระยะใกล้บวกสองนะครับรีไซเคิลดีกว่าเราเป็นสายตีไกลไม่ได้ใช้หรอกนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็น critical บวกเก้าเอาเป็น speed ก่อนดีกว่าคุณผู้ชมแล้วก็ต่อมาเนี่ยเอาเป็นเพิ่ม damage บวกห้านะฮะเอาลอง reload เซียนนี้ reload เจอปืน taser ด้วย taser damage เจ็ดคูณสองเหรอไม่แน่ใจว่าอันไหนดีกว่ากันนะครับแต่ลอง reload ไปก่อนดีกว่า banner อู้ banner นี่เจ๋งมากผมซื้อไว้เพราะ banner เนี่ยทำให้เรายิงได้ไกลขึ้นยี่สิบแล้วก็ยิงได้ไวขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ครับอ่ะซื้อไว้เลย ลอง reload อีกสิยี่สิบเก้าแล้วนะครับตอนนี้มีอีกไหม Silver Bullet ว่ะกระสุนเงินเหรอ จะบอกว่าทำ damage ต่อบอสเนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยมีบอสด้วยเว้ยเฮ้ยซื้อดีกว่าครับแล้วก็ go เลย เอาไว้กันบอสไง โอ้โห ไม่ค่อยเห็นความเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นักนะครับแต่ก็พอทูถ่ายได้อยู่ตอนนี้ อือ พอมี banner มานี่ปืนเรา โคตรเก่ง <laughs> Wave สิบห้า จะเข้า wave สิบหก แล้วนะครับ หลังจาก ห้า wave ที่ผ่านมาเนี่ย เราได้ item มาตามนี้เลยนะครับ Medical Turret จะเป็นป้อมรักษาพยาบาล แล้วก็ Plastic Explosive จะเป็นบวกระเบิด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้จะเป็นแหวนบวก damage สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ป้อมเลเซอร์ Bean Teacher เพิ่ม เอ็กซ์ พี สี่สิบ นะ แต่จะลดดูดเลือดไป สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ Small Magazine เพิ่มยิงไกล สอง Attack Speed บวก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เป็น Glass Cannon Damage บวก ยี่สิบห้า ลดเกราะไป สาม นะครับ แล้วก็เป็น Power Generator จะเพิ่ม damage บวก หนึ่ง แล้วก็ speed ของเราเนี่ยจะเพิ่มเป็น หนึ่ง ด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาเป็นกระสุนเงิน ยี่สิบห้า damage บวกต่อบอสนะครับ banner ธงระยะไกลบวก ยี่สิบ Attack Speed บวก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดดูดเลือดไป สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ scope มี สอง อันนะฮะ ก็คือ scope ยิงไกลนั่นเอง แต่ Attack Speed เนี่ยจะหายไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ถุงธรรมดาสามัญทั่วไป เหรียญที่เพิ่มสถานะเล็กน้อย แล้วก็ป้อมปืนธรรมดานะครับ ต่อไปก็จะเป็นอาวุธ อาวุธนี่บาซูก้าสามกระบอก สองกระบอกจะเป็นระดับสีน้ำเงิน หนึ่งกระบอกจะเป็นสีม่วง แล้วก็ปืนพกสีม่วงขั้นสาม ปืนไม่ได้เข้ากันสีม่วง และ Shredder สีม่วงนะครับ นี่คือของทั้งหมดที่มีนะฮะ ไปสู้ wave ต่อไปดีกว่า ดูหน้าผมสิ จู่ๆมันก็ฟันเหยื่อขึ้นมาซะอย่างนั้น <laughs> ไม่รู้ท่าไหนใส่เทมอะไรฟันถึงได้เหยื่อขึ้นมาขนาดนี้นะฮะ แต่เทมฟันเพเยอแบบนี้เนี่ยทำให้เรายิงได้ไกลและก็แรงขึ้นด้วยนะครับผม ซึ่งต้องบอกเลยว่าตัวละครเราโคตรเก่งอะเมื่ออยู่ไกล wave สิบสี่ สิบห้า ผมเจอเข้าใกล้ได้ประชิดนะ โอ้โห ยังกรากเลยครับ จริงๆ เลือดหายหวบอะ เลยต้องเอาไอ้ป้อมรักษาพยาบาลมาช่วยเรานะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะช่วยได้นานแค่ไหนเหมือนกันนะฮะ เพราะหลังๆ wave สิบสี่ ขึ้นเนี่ยศัตรูมันเริ่มเกิดใกล้เรามากขึ้นด้วยครับ ผมจะพยายามหลบเลี่ยงมันไม่ให้มันเข้าใกล้เรา เฮ้ย โอ้ย ไอตัวบอสใส่กอโอ้โอ้โห โดนซวบระยะประชิด เกือบตาย เอื้อ ตายจริงเลยกู ไม่รู้ว่าเกมมันสูงสุดกี่ wave นะครับ ถ้าใครรู้เนี่ย คอมเมนต์บอกหน่อยละกันนะครับ มันสูงสุดกี่ wave ผมไม่ได้พยายามมากกว่านี้นะครับ แต่ในวันนี้เนี่ย ผมได้ตัวละครใหม่มาอื้อซ่าเลยครับ นี่ปลดล็อกมาแล้วฮะ เดี๋ยวค่อยเล่นกันใหม่ในคราวหน้าละกันนะครับ แต่ในวันนี้ขอพักก่อนดีกว่า แค่นี้ก็ล้าแล้วนะฮะ โอเค ใครมีความคิดเห็นหรือคำแนะนำเนี่ยสามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปเลยนะครับ แต่ในวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าชอบในเกม Brotato ฝากกดไลค์ Subscribe Super Thanks จะขอบคุณอย่างสูงนะครับ วันนี้บ๊ายบายไปเลยครับ ฝากด้วยครับกับเกม Brotato มันฝรั่งกลายพันธุ์ครับผม